สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/6จากโรงเรียนนครศึกษา เราได้มาศึกษาเกี่ยวกับวัดพระบาทภูพานคำเพื่อประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับวิดีทัศน์เรื่องวัดพระบาทภูพานคำขอเชิญทุกท่านรับชมวิดีทัศน์วัดพระบาทภูพานคำได้เลยค่ะ
นี่คือทางขึ้นไปวัดพระบาทภูพานคำค่ะ นี้พวกเราก็มาถึงบันไดทางขึ้นวัดพระบาทภูพานคำหรือพระใหญ่แล้วค่ะ นี่คือบันไดทางขึ้นจะมีทั้งหมด 1,049 ขั้น จะถึงสถานที่กราบไหว้นมัสการพระใหญ่ค่ะ นี่คือข้างหน้าของพระใหญ่ต่อไป เราจะพาไปดูรูปร่างของพระใหญ่ที่เต็มสัดส่วนค่ะ นี่คือพระพุทธรูปจำลองที่มีรูปเป็นสีขาวขนาดใหญ่ที่เรียกกันว่าหลวงพ่อใหญ่ ซึ่งมีความสูง 14 เมตร ที่อยู่บนยอดเขาค่ะ และข้างในวัดจะมีการกราบไหว้หรือการเสี่ยงทายและอีกอย่างหนึ่งคือการเสี่ยงเซียมซีเพื่อให้รู้ถึงลิขิตชะตากรรมของตัวเราเอง และนี่คือวิวสวยๆบนวัดพระบาทภูพานคำที่อยู่บนภูเขาของเขื่อนอุบลรัตน์ค่ะ และถ้าทุกท่านอยากจะมาเที่ยวที่วัดพระบาทภูพานคำหรือพระใหญ่ก็มาได้ตามแผนที่นี้ได้เลยนะคะ
เจอด่านอีกแล้วนี่มันอะไรกันวะหน้าตาผมใช่ไหมฮะที่ผิดระเบียบต้องจานจะมาจับอะไรแล้วอะไรแล้วเดาจากหน้าไม่ได้นะครับ